ครับผมสวัสดีครับผมต้นอุบลนะครับ พิธีกรภาคสนามของรายการตามเซียนสองพระนะครับ วันนี้เราจะพากันมาที่ วัด บ้านกุดชุมนะครับหรือวัดกุดชุมตำบลหนองกินเพลอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี และมากราบนมัสการพระเจ้าใหญ่เทพมุนี โชคดีนะครับหรือหลวงปู่โชคดีนะครับ ที่ชาวบ้านให้ความเคารพสักการะ เป็นกันเป็นอย่างมากนะครับมาขอโชคขอลาภที่นี่นะครับไม่ขาดสาย เพราะว่าตรงนี้เป็นแหล่ง แม่น้ำมูลนะครับตรงตรงข้ามเนี่ยจะเป็นแม่น้ำมูล หรือชาวบ้านเก่าขานกันเรียกว่าเป็นวังพญานาคนะครับตรงนี้ จะมีปรากฏการณ์พิเศษมากมายนะครับ เกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นวันออกพรรษานะครับ วันขึ้นสิบห้าค่ำเนี่ยจะมี สิ่งมหัศจรรย์เกิดที่ตรงนี้ประจำนะครับผม ส่วนชาวบ้านก็จะมาเคารพสักการะ หลวงพ่อพระเจ้าใหญ่เทพมุนีโชคดีนะครับมาขอโชคขอลาภตรงนี้กันไม่ขาดสายนะครับ ด้านในก็จะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุถึงเก้าพระองค์นะครับ โดยหลวงพ่อ พระเทพกิติมุนีอดีตเจ้าคณะจังหวัดนะครับ เป็นผู้ถวายไว้นะครับครับสวัสดีครับท่านผู้ชมผมต้นอุบลนะครับ วันนี้ผมจะมา พาท่านผู้ชมมากราบไหว้ขอพรปีใหม่จากหลวงปู่ ยะท่านบุญกองนะครับ สันตจิตโตวัด บ้านกุดชุมนะครับตำบลหนองกินเพลอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี หรือเรียกในนามคือเทพเจ้าแห่งลุ่มแม่น้ำมูลนะครับกราบนมัสการครับหลวงปู่
เจริญพรญาติโยม ปีใหม่นี่ก็ขอให้มีความสุขความเจริญ ตอนรับปีใหม่นี่ก็ต้องเอาของใหม่ๆได้ก็ได้ใหม่ๆ ความ จะเอ่อจะความเล็ดเกิดขึ้นมาใหม่ๆขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ปีใหม่นี่ขอให้มีความสุข ล้นเกินคนในโลก โชคดีตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ